สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้วันที่ 14 กุมภานะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ สูตรหลุดนะคะ เข้าเฉพาะฮานอยเฉพาะกิจ 76 แล้วก็ 83 เจาะ 2 ชุดนะคะ แล้วก็เข้าหุ้นรายวันนะคะ ที่เหลือคือหลุดหมดเลยนะคะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัย วันนี้สูตรเข้าแค่สองรอบเนาะ ก็คือหุ้นทั้งวันนะคะ แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจเท่านั้นเนาะ ที่เหลือคือหลุดนะคะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้คือหุ้นทั้งวันก็จะเข้าเด่น 7 กับ 6 นี่แหละค่ะ ก็มีเจาะทั้ง 3 ตัว 076 คือฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ 76 ที่เหลือก็ประมาณนั้นนะคะ ส่วนฮานอยเฉพาะกิจก็จะเข้าตัวนี้แหละค่ะ ก็คือเข้าเจาะ 83 ตัวเด่นที่เด่นกลมให้ แล้วก็เข้า 76 ตัวขีดเส้นใต้นะคะ สูตรที่เหลือคือหลุดหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยเป็นลาว ลาวสตาร์นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเนาะ อ่ะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้หุ้นทั้งวันนะคะ ให้เด่น 59 50 52 57 59 90 97 250 059 597 นะคะ ลาวสตาร์นะคะ ให้เด่น 02 05 25 98 91 81 502 905 825 198 091 281 9502 0198 1825 เด่น 02 ฮานอยเฉพาะกิจเด่น 19 17 97 56 54 64 719 517 697 456 154 964 6719 1456 4697 เด่น 19 ฮานอยพิเศษเด่น 03 01 31 94 97 47 103 901 431 794 097 347 4103 0794 7431 เด่น 03 ฮานอยปกติเด่น 90 95 05 17 12 72 590 195 705 217 912 072 7590 9217 1705 เด่น 90 ฮานอย VIP เด่น 70 74 04 93 94 ไม่ใช่ 93 98 38 โว้ย พี่น้องเอ้ย สิหลับละ 470 974 304 893 798 038 9470 0893 8304 เด่น 70 ต่อด้วยมาเลค่ะ พรุ่งนี้มีมาเลเนาะ วันเสาร์นะคะ เอามาเลมา ลืมเขียนมาเลนะคะ ลืมคำนวณมาเล เขียนไว้เฉยๆ แต่ลืมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงให้นะคะ เพราะว่าวันนี้แอดคำนวณไม่ไหวแล้วง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงมาเลให้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ